<sighs> กลับมาที่นี่อีกแล้ว ผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ปะวะ เฮ้ยเธอไม่อยู่เหรอ คืนนี้เธอไม่ได้อยู่อะนะ อ้าว มึงเสือกล็อก อ้าวแล้วเนี่ยอะไรนี่ ที่ประจำของกูทำไมวะเนี่ย ทำไมมันมีอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ ได้ยินเสียงเด็กครับ ผมได้ยินเสียงเด็กร้องนอก นั่งนี้ก็ได้วะ ตอนนี้เราเปลี่ยนที่นั่งครับ ตรงนั้นมันเจออะไรคุมก็ไม่รู้ เรานั่งรถไฟแบบชิวๆนะผม อุ้ย เดี๋ยว ทำไมรถไฟเข้าอุโมงค์เหรอ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมไฟมันดับอ่ะ รถไฟมันต้องมีอะไรผิดปกติแน่เลยตอนนี้ ฉันต้องคุยกับคนคุมรถไฟอะนะ อู้แล้วคือแบบ ไม่น่าเดินเลยตอนเนี้ย ปกติมันก็มืดอยู่แล้วอะนะ แต่มึงให้กูมาเดินอย่างนี้ มันก็ไม่ค่อยชอบนะ ทำไมวะรู้สึกว่ามันไกลจังวะ อ้าว มันล็อกอะครับ มันไม่ให้ผมไปอะ อ้าว ก่อนหน้านี้ไม่มีเฮียนี่นี่ มึงคือใครอะ อะไรเนี่ย ฮะ มึงไม่เห็นเหรอว่ารถไฟมันแปลกๆอะ ฉันพยายามที่จะไปห้องคนควบคุมแล้วอะ แต่ประตูมันล็อกกันนะ แล้วทำไมมึงถึงใจเย็นจังเลยอะ คุณได้ยินอะไรไหมฮะ อะไรอะ ฉันสามารถช่วยคุณได้นะ ก็ต่อเมื่อคุณได้ยินเสียงของโลกธรรมชาติ แม้ท่ามกลางวิกฤตก็ตาม ได้โปรดเถิด บอกฉัน บอกอะไรอะ ป่า อะไรอะ เริ่มต้นใหม่ เทศกาล คืออะไรอะ กูไม่เห็นได้ยินเสียงเหี้ยเลย อ๋อเนี่ยเหรอ มันจะมีเสียงแต่ละห้องเหรอ puzzle อีกแยะ puzzle ในรถไฟมันก็เอาเหรอ แสดงว่าผมต้องไปห้องแรกเลยเปล่า เสียงชายหาด ได้ยินเสียงนกด้วย เสียงอ้ออ้ออะไรก็มันก็ไม่รู้อะ เสียงจิ้งหรีด อันนี้เสียงจิ้งหรีด หรือจักจั่นวะจักจั่น ป่ากับจักจั่นมันดูไงวะ งานวัดเหรอ เหมือนเป็นงานเทศกาลอะ เพราะว่ามันก็เป็นเลขห้องอยู่แล้ว ทำตามเลขห้องครับ ป่าใช่ไหม ป่า จักจั่น ไอ้ระฆังวัด จักจั่น แล้วก็อะไรเทศกาล ริมทะเล โอเคได้แล้วอีกโลกหนึ่งบอกว่าคุณได้ยินเสียงของโลกธรรมชาติอ่ะเขาบอกว่าเธอต้องไปบอกให้รถไฟหยุดด้วย โอเค กล่องเหล่านั้นคืออะไรเราถามนะพวกมันคือพวกเขาเป็นลูกของฉันนะ ฮะ ฉันเป็นแค่คนรักแมวที่คุณเห็นนั่นแหละ อันนี้คืออะไรคะแมวตายเหรอ โอเคเรากลับสู่โลกความเป็นจริงแล้วเหรอเราไปรีบไปคุยกับคนรถไฟเดี๋ยวสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณตาคุณคือผู้ช่วยหรือเปล่าคุณกำลังพูดถึงอะไรอ่ะคุณเป็นใครเหรอรอแป๊บนึงนะ ฉันรู้จักคุณนะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ผู้สร้างปัญหาที่โรงเรียนมัธยมของฉันน่ะ คุณไม่เปลี่ยนเลยนะไม่เคยเปลี่ยนเลย มิสเตอร์ชิมิสุก็น่าจะเป็นคุณครูเรานะครับผม คิดถึงจังเลยเขาคือคนที่ช่วยฉันออกไปนะถ้าไม่มีเขาฉันจะไม่อยู่ในตำแหน่งในบริษัทของฉันทุกวันนี้หรอกก็คือถ้าไม่มีเขาก็คือเราไม่อยู่ทุกวันนี้หรอกแต่ว่ามิสเตอร์ชิมิสุเนี่ยทำไมคุณถึงออกมาดึกป่านเนี่ยมันคืองานอดิเรกของฉันที่มันนั่งรถไฟ ขบวนสุดท้ายก่อนเข้านอน What แปลกเกินเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงจริงแหละยังไงก็ตามอ่ะตอนเนี้ยมันไม่ใช่เวลาสำหรับการรวมตัวหรือว่าการพูดคุยกันนะรถไฟเนี่ยมันไม่หยุดมาเป็นชั่วโมงแล้วและฉันก็กลัวว่ารถไฟเนี่ยจะไม่หยุดเลยมีอะไรที่ฉันพอจะทำได้บ้างก็คือกูต้องไปคุยนั่นแหละคุณจำเป็นจะต้องลงจากรถไฟก่อนที่รถไฟจะถึงจุดสิ้นสุด ปลายทางของฉันสิ้นสุดลงและฉันเชื่อใจคุณฉันไม่อยากให้คุณไปที่นั่น มี3จุดที่คุณสามารถลงได้นะยังไงก็ตามคุณต้องเลือกอันที่มันถูกต้องอ่ะจะมีการประกาศทำนองเพลงเล่นทุกครั้งคืออะไรวะ เมื่อคุณได้ยินเสียงเดียวกับเสียงที่คุณได้ยินในสถานีบ้านก็สามารถลงได้ มิฉะนั้นฉันจะไม่สามารถช่วยคุณได้ในภายหลังอีกนะถ้าเกิดคุณลงผิดอะระวังเด็กคนนึงด้วยนะ อีเด็กผู้หญิงเปล่าวะ ตาทำไมพูดแปลกๆวะเหมือนตาจะเตือนแล้วก็ตาเหมือนจะรู้ไม่ตาดิครูครับ คืออะไรคือเสียงเหมือนจากบ้าน ไม่เข้าใจ ตาหลอกกูวะเนี่ย เสียงทำไมมันขนลุกจังวะ อ่ะลงแม่งเลยเหี้ยไม่รู้อ่ะ คือหมายความว่าไงห้ามลงผิดแล้วคือแบบผมจำเสียงอะไรไม่ได้เลยมันคือเสียงอะไรอ่ะมันมีจบได้หลายแบบเหรอ กูน่าจะลงผิดแต่ดูจากสภาพแล้ว